นี่ค่ะเราซูมเข้าไปนะคะ มดเต็มเลย นี่ค่ะเราเดินมาถึงตรงนี้ เขาจะมีทางแยกให้นะคะ ทางนี้ก็จะขึ้นไปที่ไม่ราบนะคะ ที่มีหินมีอะไรขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ จะมีทางเดินเหมือนกัน แต่ค่ะเราจะเดินทางนี้ค่ะ รอบๆอ่าง บันไดเขาจะเป็นใช้เหล็กหมดนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นไม้ค่ะ ราวที่ให้จับนะคะ มีสวมาเดินกันเยอะค่ะ ยามเช้า มากันเป็นคู่ๆ แต่ขาเลาะมาเอง ไม่ชอบมาเป็นหลายคน ไม่ชอบคุย ชอบเดินไปดูไป เจออะไรก็ถ่ายมาให้ดู มีคนมาอีกแล้ว เสียงนกเพราะเพราะ มาตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ใส่ดนตรีนะ ว่าเสียงนกเสียงอะไรในป่าเนี่ย ฟังแล้วสบายดี ถ้ารู้จักกินน่ะ มีของกินเยอะแยะเลยแหละ แถวๆนี้ มีผักเหมือนผักพ่อค้าตีเมียด้วย สวยนะตรงเนี้ยค่ะ เราชอบ ได้กลิ่นใบไม้แห้ง เข้ามาตรงนี้มีกลิ่นเยี่ยวของลิง มีคนเดินมาแล้วค่ะ ทำไมคนที่นี่ชอบมาวิ่งในป่า เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยนะคะ เครื่องบินก็บินผ่านบนหัวขาเลาะเนี่ย ตรงนี้เป็นที่ใกล้สนามบินนะคะ สนามบินของทหารนะ ค่ายทหารค่ะ ปลามังกร ไม่ได้มาเดินนานนะคะ มีต้นไม้โค่นลงเยอะเลย ตรงนี้ก็โค่นแล้วนะคะ ต้นใหญ่ ที่ชื้นๆต้นไม้จะโค่นนะคะ แต่ไม้เนื้อดีนะคะ ไม้เนื้อดีมาก เอาไปทำในนะที่ เขาบ้านขาเลาะเขียงน่ะ หั่นเป็นแผ่นๆเนาะ ตัดเป็นแผ่นหนาๆ อุ้ยสบายเลยเนี่ย ใหญ่มาก สวยด้วย ต้นใหญ่นะเนี่ย ดูไม้อย่างสวยเลยโค่น ตรงนี้เป็นริมน้ำด้วย แล้วรากไม้เขา ตื้น เลยล้มง่ายนะคะ เวลา ฝนตกอะไม่เข้าป่านะคะ เสียงนก เสียงอยู่ข้างในนี้ เสียงอยู่ตรงนี้ แต่ยังไม่เห็นตัว ไปนู่นละเสียง เนี่ย ผักเนี่ยกินได้นะเนี่ย ยอดงามๆเลย เยอะมาก แต่จะไม่เอานะคะ ตรงนี้ร้อน แดด กระแต ค่ะ เลาะมาจากตรงนู้นนะคะ นู้นหน้าเขื่อน ค่ะ เราเดินมาจากตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ในนี้เลยนะคะ มีแต่เสียงนกเป็นเพื่อน เสียงแมง อยู่ใกล้ถนนแต่ได้ยินเสียงชัดมากอะ หิวข้าว ตรงนี้ไม่รู้รูอะไรเนี่ย รูมด มดไต่เต็มเลย นี่ค่ะ เราซูมเข้าไปนะคะ มดเต็มเลย มาตรงนี้ก็เสียงแมง กิ่งนี้หักลงไปแล้วค่ะ นู่น ลงไปที่น้ำเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ